สบายดีกลับมาพบมาพ้อกับมิงบ่าวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ อ่า มื้อนี้ก็กลับมาพบ อ่าบ่อนเก่าเวลาเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวลาวก็สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์เพลงเนาะที่เพลงลาวที่มีคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทย เยอะที่สุด ในครั้งประวัติศาสตร์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สิมาเว้าคอมเมนต์เพลงอยากเป็นลูกเขยของอ้ายโสภณาหรือว่าแบกือแล้วก็ที่เจมส์ยูโน่เนาะ ตอนนี้เพลงดังกล่าวนี้เฮ็ดให้เป็นเพลงที่มีดราม่าหลายที่สุด หรือว่าดราม่าที่สุดในประเทศลาวเนาะเป็นเพลงที่แบบว่าโด่งดังในปัจจุบันนี้ก็ว่าได้เนาะตอนนี้ก็ทะลุไปถึง หกสิบสี่ล้านวิวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็บ่าวลาวสิไปเอาไปอันเปิดคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทยที่แบบว่าชื่นชอบผลงาน ของคนลาวเนาะเพราะว่าเพลงอยากเป็นลูกเขยนี่ก็เป็นเพลงแบบว่าที่มีท่อนแรปเป็นภาษาไทยเนี่ยเนาะเป็นท่อนแรปของพี่น้องชาวไทยเนาะ เพลงนี้แบบว่าเป็นเพลงของคนสมัยใหม่เนาะเป็นเพลงที่แบบว่า ฮิตที่สุดและก็โด่งดังที่สุดในประเทศลาวเนาะ เพลงที่ดังที่สุดในประเทศลาวมีแต่สองเพลงกำลังตอนนี้สองเพลงเนาะเพลงอัน อยากเป็นลูกเขยกะอันดับหนึ่งเนาะเพลงต่อมาก็เพลงอ่าใส่ใจได้แต่มองของอัน อันนั้นเนาะ น้องชายที่เจมส์ยูโน่เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าอ่าสำหรับ ผู้ที่ยังบ่ฮู้เนาะถ้าว่าผู้ใดฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เขาว่าอันเป็นเพลงนี่ก็แม่นเป็นเพลงที่มีดราม่าที่สุดในประเทศลาวเนาะเพราะว่ามันมีเอาแบบว่า มีท่อนแรปของจาก มีท่อนแรปจะเป็นภาษาไทยนำเนาะพี่น้องเนาะ และก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทยที่แบบว่าชื่นชอบมากที่สุดและก็เป็นที่ ยอมรับของพี่น้องชาวไทยเนาะเพลงนี้เนาะเขายอมรับว่า เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวเนาะไปตามห้างสรรพสินค้าหยังต่างๆเนาะเขาเจ้าจะแบบว่าก็จะเห็นเขามักเปิดเพลงนี้เนาะจากคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทยเนาะที่ แบบว่าเพลง คอมเมนต์เพลงอยากเป็นลูกเขยนี่มากที่สุดเนาะที่บ่าวลาวไปเห็นเนาะ ตอนนี้ก็เพลงนี้ก็ได้ทะลุไปถึงหกสิบสี่ล้านวิวเนาะ เขาว่า อีกอย่างคนลาวก็มีแต่เจ็ดล้านคนเนาะเจ็ดล้านกว่าคนเนาะแต่ว่ายอดวิวมันปัดว่าทะลุไปฮอดหกสิบสี่ล้านวิวเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันมาแต่ไสวิวเนาะ แต่บ่าวลาวไปอ่านเห็นในคอมเมนต์เนาะ แล้ว บางคนก็เบิ่งก็พังว่ามื้อหนึ่งสิบเทื่อซาวเทื่อก็ยังมีเนาะ เขาเจ้าแบบว่าเป็นเพลงที่เขาเจ้ายอมรับเนาะที่พี่น้องชาวไทยนี่ยอมรับเพลงลาวเป็นเพลงรุ่นใหม่เนาะเพลงปัจจุบันเป็นเพลงรุ่นใหม่เนาะที่มีท่อนแรปเป็นภาษาไทยเนาะ และเฮ็ดให้พี่น้องชาวไทยนี่แบบว่าชื่นชอบและก็ คอมเมนต์มาหลายที่สุดเนาะมื้อนี้ก็บ่าวลาวสิมาเปิดให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะ ก่อนสิไปรับชมคอมเมนต์นี่ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะโอเค ไปรับชมคอมเมนต์ได้เลย